สุดยอดบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เมนูปลาน้ำโขงครับปลาปาก ปลาในครับตัวเป็นไงเลยครับ หอยทรายครับเพิ่งขาย กองละ20 บาท3กอง50ครับ หอยน้ำโขงครับพี่น้อง หน่วยมันใหญ่ไหมที่ขนาด ผักอีตูตะกะแตนครับร้านนี้ครับ ปลาทางการเนาะถุงจุบาทไหมค้าสินะ ถุงละ100เนาะตะกะแตน ไข่มดแดงปลาแห้ง เขียดหอยจูบหอยขัวแล้วก็มีหน่ออ้อย แมงกุจี้ครับร้านนี้ครับ ชาวลาวนั่งขายอาหารธรรมชาติที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ดอกแคนามักสาลีถุงละ20 บาทหมากน้ำนมแล้วก็หอยจูบ แมงจีนายเขียดน้อยครับร้านนี้นะ หัวนึงเข้าครับร้านนี้ ไข่มดแดงมักบวบ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ริมโขงจุดผ่อนปรนชั่วคราวครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมวันนี้สุดยอดอีหลีบรรยากาศพี่น้องของป่าก็หลายคนก็มาเลาะเที่ยวหาซื้อแนวกินก็เต็มริมโขงเลยครับ สุดยอดบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เมนูปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลปลาดุก หอยครับ หอยเดือก็มีไข่มดแดงหอยขัว หอยจูบเพิ่นขายอยู่ที่โลละ40 บาทครับพี่น้อง หลายขนาดเลยหอยทรายอันนี้ เขียดน้อย นี่ครับบรรยากาศครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับอากาศเย็นวันนี้นะ ฝนตกได้4-5 มื้อเลยครับที่ ธาตุพนมครับตกไปปล่อยลิ่นๆครับพี่น้อง ฝนฤดูร้อนครับ
ไปไปซื้อของไปสิขายนี่ไปไป ไป สอง ซื้อข้าวบ่นะ
เรากินคนหลายเลยครับไข่มดแดงครับ นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับไข่มดแดงเพิ่นขายอยู่ที่โลละ300 บาทครับ หมักน้ำนมแห่งหลายพี่น้องร้านนี้นะ จักจั่นแมงแคงครับช่วงนี้หอยจูบหอยกัวแห้งหลายครับหอยจูบเพิ่นขายโลละ40 บาทครับพี่น้อง ปลาเอียนครับพี่น้อง หลายขนาด สวัสดีครับผมเมโขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสุดยอดของป่าของแซ่บสป.ลาวครับพี่น้องไข่มดแดงเขียดน้อยแมงกุจีสาวลาวเพิ่นกำลังเด็ดปีกวางขายครับพี่น้อง เพิ่นขายกองละ20 บาท3กอง50แมงกุจีนะขายที่ขนาด เขียดสดก็มี เขียดน้อยเขียดทรายพี่น้องเขียดเต้า ปีกล้วย หนูพุกร้านนี้ครับหนูไว้ครับร้านนี้ครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าเกษตร ปลูกตามดอนกลางน้ำโขงดอนเคี้ยวดอนปลาแดกนะครับ หมักเพชรหมักนาวหมักถั่วหมักสลี แล้วก็มีพวก กะหล่ำเพิ่นขายคนละ10 บาทช่วงนี้หมักกะหล่ำถือขนาดครับพี่น้อง หนูหวายครับหนูหวายไข่มดแดง สินค้าเกษตรของชาวลาวครับขายที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ นี่พี่น้องบรรยากาศ